ผมขออนุญาตเริ่มต้น ด้วยประเด็นแรกนะครับเป็นประเด็นที่ เก็บตกต่อเนื่อง จากเวทีกปปส.ที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้ขึ้นเวทีเมื่อคืนนี้หลังจากที่ไปเดินปั่นป่วนเมืองก่อกวนชาวบ้านเขาอยู่ 8-9 ชั่วโมงด้วยกัน สิ่งที่คุณสุเทพพูดเมื่อคืนนี้บอกว่าในระหว่างเส้นทางการเดินนั้น มีทั้งข้าราชการมีทั้งประชาชนชาวบ้าน นำเงินมามอบให้จำนวน7ล้านถึง8ล้านบาท แล้วก็สารภาพเสียสิ้นนะครับว่ารายได้ดีแบบนี้เนี่ยก็คงจะต้อง เสนอให้มีการเดินกันทุกวัน แล้วยังข่มขู่นายกรัฐมนตรีนะครับว่าถ้าไม่เลื่อนการเลือกตั้งออกไปนั้น จะได้เห็นฤทธิ์เห็นเดชของกปปส.ผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่า นายสุเทพเทือกสุบรรณนั้น ยิ่งพูดมาก ยิ่งพลาดมาก ยิ่งเข้าเนื้อตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น กับนายสุเทพเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะอธิบายเป็นปรากฏการณ์ น้องๆปรากฏการณ์ทางการแพทย์ได้หรือไม่ก็คือปรากฏการณ์หลงเสียงเฮ คือเข้าใจว่าเสียงเฮเฮเฮที่อยู่หน้าเวทีนั้นเป็นเสียงของมวลมหาประชาชนคนไทยทั้งประเทศจริงๆปรากฏการณ์หลงเสียงเฮนั้นก็ส่งผล กระทบต่อเนื่องเมื่อคุณสุเทพนั้น ไปเดินสุราษฎร์หรือเดินที่เยาวราช ซึ่งอยากจะขอบอกนะครับว่า ก็มีแฟนคลับของนายสุเทพจำนวนหนึ่ง แต่การเดินสุราษฎร์หรือเดินเยาวราชนั้น มันแตกต่างกันและไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิง กับเดินที่อุดรหรือเดินที่ขอนแก่น เพราะฉะนั้น นายสุเทพจะได้หลงเสียงเฮ แล้วหลงเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองนั้นเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล ที่จะทำอะไรก็ได้ แล้วการไปสารภาพเช่นบอกว่าเปลวสีเงิน นำเงินมามอบให้หรือมีข้าราชการคนนั้นคนนี้มา ก็ถือว่าเป็นการสารภาพเสียสิ้นอธิบายให้ได้เห็นว่ามีใครร่วมขบวนการนี้บ้างซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับ DSI นะครับ ผมตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมว่าถ้าสิ่งที่นายสุเทพพูดเมื่อคืนเป็นเรื่องจริง เดินเมื่อวานได้8ล้าน แล้วก็ดีอกดีใจบอกว่าจะเดินต่อทุกวัน แล้วถ้าเกิดว่า ชุมนุมกันเป็นปีอย่างที่นายสุเทพและพรรคพวกว่า แล้วเดินทุกวันชุมนุมเป็นปี นายสุเทพคงจะดีใจครับที่จะมีรายได้วันละ8ล้านบาทเป็นอย่างน้อย แต่มันเทียบไม่ได้เลยนะครับ กับความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจสังคมการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศของเรา แล้วถ้าชุมนุมเป็นปีได้วันละ8 ล้านจริงนายสุเทพจะได้เท่าไหร่ แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับว่าประเทศชาติจะเสียหายไปเท่าไหร่ สิ่งที่นายสุเทพได้ข่มขู่แบบซ้ำๆถ้าเป็นฆาตกรก็ต้องเรียกว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง โดยการบอกว่าจะมีการ ยกระดับวันที่ 22 และจะจัดบางส่วนนั้นไปชุมนุมที่บ้านนายกรัฐมนตรี ก็ขอเรียนนะครับว่ามุกข่มขู่นายก มุกบุกบ้าน มุกข่มขู่ลูกนายกเนี่ยควรจะเลิกได้แล้วครับเพราะว่ามันไม่เป็นกระบวนการการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่วิถีของสุภาพบุรุษที่เขาทำกัน และสิ่งที่นายสุเทพบอกนะครับว่าต้องการปฏิรูปประเทศนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะขนาดปฏิรูปพรรคการเมืองเดิมของนายสุเทพนั้น ยังไม่เคยมีแนวความคิดนี้และก็ไม่เคยที่จะปฏิรูปพรรคการเมืองนั้นได้สำเร็จด้วย วันนี้ไม่ต้องพูดไปไกลถึงการปฏิรูปประเทศครับเพราะนายสุเทพนั้นได้ทำลาย กระบวนการที่เป็นประชาธิปไตยฉีกรัฐธรรมนูญ ทำลายหลักการนิติธรรมนิติรัฐ แต่อย่างไรก็ตามครับพรรคเพื่อไทยต้องขอขอบคุณนายสุเทพ เทือกสุบรรณ ที่ได้ออกมาปั่นป่วนที่เป็นข้อหาผู้ต้องหาในคดีกบฏแต่ก็ยังเดินลอยหน้าลอยตาปั่นป่วนบ้านเมือง ก็ทำต่อไปครับที่เพื่อไทยต้องขอขอบคุณเพราะว่าคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยในต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานนั้นดีขึ้นโดยลำดับ นายสุเทพทำให้คนหันมาเชื่อมั่นในกระบวนการประชาธิปไตยเชื่อมั่นในหลักเกณฑ์กติกาที่เป็นสากล พรรคเพื่อไทยนั้นเคารพในจำนวนคนในเสียงของคนที่ชื่นชอบนายสุเทพแต่นายสุเทพและพรรคพวกรวมถึงกปปส.นั้นก็ต้องเคารพเสียงของคนที่รักพรรคเพื่อไทยรวมถึงเสียงของมวลมหาประชาชนคนไทยอย่างแท้จริงด้วยนะครับ ประเด็นที่สองของผมก็เป็นเรื่องซึ่งมีการปล่อยข่าวกันเป็นการสร้างกระแสข่าวเท็จข่าวลวง ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายนะครับบอกว่าพรรคเพื่อไทยนั้น เตรียมการที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีให้ใช้กฎอัยการศึกในการร้องปราบม็อบกปปส.และเปิดทางให้ทหารนั้นเข้าไปจัดการสถานการณ์นะครับว่า ข่าวดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง โดยอาจจะมีการบิดเบือน ประเด็นที่สองของผมก็เป็นเรื่องซึ่งมีการปล่อยข่าวกันเป็นการสร้างกระแสข่าวเท็จข่าวลวง ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายนะครับบอกว่าพรรคเพื่อไทยนั้น เตรียมการที่จะเสนอนายกรัฐมนตรี ให้ใช้กฎอัยการศึกในการร้องปราบม็อบกปปส.และเปิดทางให้ทหารนั้นเข้าไปจัดการสถานการณ์นะครับว่า ข่าวดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง โดยอาจจะมีการบิดเบือนเอาคำให้สัมภาษณ์ซึ่งเป็นความเห็นเฉพาะตัวเฉพาะตน ของนักการเมืองคนหนึ่งคนใดแล้วไปขยายความไปปล่อยข่าวต่อในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้น ได้กำชับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ให้ยึดมั่น ต่อกฎหมายกฎกติกาสากล ไม่กระทำการเกินกว่าเหตุใช้ความอดทนอดกลั้น ยึดหลักดำเนินการตามกฎหมายไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้อาวุธไม่กระทำการเกินกว่าเหตุ และปฏิบัติในฐานะผู้มาชุมนุมนั้นเป็นคนไทยเป็นเพื่อนร่วมชาติไม่มีเรื่องของการใช้ความรุนแรง ทั้งที่กปปส.นั้น ที่บอกว่ามาชุมนุมโดยสงบสันติอหิงสา วันนี้คนทั้งประเทศได้เห็นแล้วครับว่า เป็นการกล่าวเท็จเป็นการโกหก เพราะไปแต่ละที่นั้นความเสียหายเกิดขึ้นมากมาย ไปกระทรวงการคลังไปศูนย์ราชการไปกระทรวงต่างๆมีความเสียหาย และมีคนแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุความรุนแรงในแต่ละสถานการณ์ วันนี้ มีหลายกลุ่มครับที่ไปแฝงตัวอยู่กับกปปส.และต้องการให้เกิดสถานการณ์รุนแรงจนรัฐบาลควบคุมไม่ได้ ขอเรียนเน้นย้ำยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรที่รักษาการในขณะนี้จะไม่มีการใช้ความรุนแรงต่อพี่น้องประชาชน และเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับการปรับแก้สถานการณ์ก็คงจะรอนายสุเทพนั้นหมดแรงแล้วก็ฝ่อไปเอง อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องคนไทยทั้งประเทศลองสังเกตดูนะครับว่ามวลหมู่มหาประชาชนของนายสุเทพนั้นลดน้อยถอยลงไปในแต่ละค่ำคืน ซึ่งกปปส.และนายสุเทพไม่ควรจะหลอกตัวเองต่อไป การปล่อยข่าวลักษณะนี้ก็เพื่อหวังคนมาเติมในวันชุมนุมใหญ่ 22 ธันวาคมไม่มีอะไรใหม่ครับ และคนไทยคงไม่มีใครจำว่านี่เป็นการยกระดับเป็นการประกาศสงครามครั้งสุดท้ายครั้งที่เท่าไหร่ของนายสุเทพไม่มีใครจำครับ หากจะมีคนจำเนี่ยก็คงจะมีเฉพาะกลุ่มที่แฝงตัวมาเพื่อสร้างสถานการณ์สร้างความรุนแรงผู้นั้นจำดีครับเพราะยกระดับแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำตามมานะครับ เรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องซึ่ง พรรคประชาธิปัตย์ได้จัดตัวแทนเดินสาย ไปยื่นหนังสือ ให้พรรคการเมืองต่างๆความจริงผมพยายามหลีกเลี่ยงนะครับที่จะไม่ได้ พาดพิงถึงพรรคประชาธิปัตย์แต่สถานการณ์ที่ประชาธิปัตย์กำลังทำเนี่ย ต้องเรียนว่า ใช้ วิธีการแก้เกี้ยวแก้เขินไปเดินสาย ซึ่งพรรคเพื่อไทยนั้น เป็นสถาบันการเมืองเป็นพรรคการเมืองครับที่ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกฤษฎีกายุบสภาและกำหนดให้มีการเลือกตั้งใหม่กำหนดเรียบร้อยครับในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 แล้วจะเลื่อนยังไงครับ อยากถามพรรคประชาธิปัตย์ถามนักวิชาการถามผู้เกี่ยวข้องว่าที่เสนอกันว่าให้เลื่อนเลือกตั้งเนี่ย จะเลื่อนยังไง จะใช้กฎหมายไหน จะใช้รัฐธรรมนูญมาตราใด แล้วในรัฐธรรมนูญมาตรา 108 ก็กำหนดนะครับว่าหลังการเลือกตั้งหลังการยุบสภานั้น จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 45 วันแต่ไม่เกิน 60 วันหลังจากยุบสภา พรรคเพื่อไทยนั้น จะไปเลื่อนการเลือกตั้ง จะไปทำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนั้นไม่ได้ เพราะพรรคเพื่อไทยเองก็ต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นผู้ที่กระทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเสียเอง เพราะฝ่ายต่อต้านรัฐบาลฝ่ายที่อยู่กับประชาธิปัตย์หรือฝ่ายที่อยู่กับกปปส.นั้น มีทนายเทวดาครับพวกนี้ ร้องได้ทุกแง่มุม พอเสนอเลื่อนก็อาจจะมีคนไปร้องและสุดท้าย เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยตีความก็อาจจะทำให้การเลือกตั้งไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรือเกิดขึ้นแล้วผลการเลือกตั้งนั้นก็จะเป็นโมฆะ จึงอยากจะถามนะครับว่าความพยายามที่จะเลื่อนเลือกตั้งความพยายามที่จะทำให้บ้านเมืองเกิดสุญญากาศผลักประเทศไปสู่ทางตันเนี่ย เป็นความพยายามที่จะทำร้ายประเทศไปถึงไหน พรรคเพื่อไทยครับทำอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ไม่ได้ ข้อเรียกร้องที่บอกว่าควรจะมีการปฏิรูปประเทศปฏิรูปการเมืองให้เสร็จสิ้นเสียก่อนก่อนจะมีการเลือกตั้งนั่นก็เป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ได้นะครับเพราะข้อเท็จจริงก็คือ การปฏิรูปการเมืองการปฏิรูปประเทศนั้นสามารถดำเนินการทำคู่ขนานควบคู่ไปกับการเลือกตั้งได้ ไม่จำเป็นต้องฉีกรัฐธรรมนูญครับ แล้วขอเรียนนะครับวันนี้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไม่มีใครแล้วครับที่จะผูกมัดอนาคตของประเทศไว้กับการตัดสินใจของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายอภิสิทธิ์นี่ไม่ใช่คนธรรมดานะครับสร้างสถิติครั้งแล้วครั้งเล่าสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่หลายต่อหลายสถานการณ์และเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็มีการทำลายสถิติของตัวเองเช่น ลาออกยกพรรคก็ลาออกมาแล้ว บอยคอตการเลือกตั้งก็เคยบอยคอตแล้วและ กำลังจะทำลายสถิติในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีครับคือบอยคอตการเลือกตั้งซ้ำซ้อนไปอีก ซึ่งขอเรียนครับว่า ผลการตัดสินใจของนายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่มีผลผูกมัดผูกพัน กับคนไทยทั้งประเทศแล้วเชื่อว่าไม่มีใครรอนายอภิสิทธิ์ครับจะตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจได้เต็มที่ครับ และอยากตั้งคำถามเพิ่มเติมว่าระหว่างการเรียกร้องให้พรรคการเมืองที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเสียสละโดยการไม่ส่งลง กับคนที่คิดจะบอยคอตใครควรจะต้องเสียสละมากกว่ากัน วันนี้มี60 กว่าพรรคการเมืองครับที่พร้อมจะลงเลือกตั้ง พร้อมอาสาทำงานเพื่อบ้านเมืองและพร้อมเสนอทางเลือกให้กับประชาชนเพราะฉะนั้น ถ้าพรรคประชาธิปัตย์จะตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใดเต็มที่ครับประชาชนคนไทยไม่ผูกมัดกับท่านแล้วประเทศต้องเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งเพื่อความเป็นประชาธิปไตยเพื่อให้นานาอารยประเทศนั้นสามารถที่จะยอมรับในหลักการประชาธิปไตยนี้ได้นะครับ ประเด็นต่อไปของผมก็เป็นประเด็นต่อเนื่องจากที่พระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีรักษาการนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมแล้วก็พูดคุยกับกกต.โดยมีโอกาสได้พบกับกกต.ทั้ง5ท่านหรือที่สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนเรียกว่า5เสือกกต.เนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกต ประเด็นความห่วงใย ของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร ซึ่งท่านเป็นกกต.ด้านบริหารงานเลือกตั้ง ที่ท่านบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ กกต.ก็พร้อม นักการเมืองก็พร้อมพรรคการเมืองก็พร้อมแต่ฝ่ายที่ไม่พร้อมคือประชาชน ผม ขอเรียนว่าน้อมรับในความห่วงใย และการตั้งข้อสังเกตนะครับ แต่อยากอธิบายความเพิ่มเติมว่าบ้านเมืองของเราจะไม่เกิดปัญหาครับถ้าทุกฝ่าย ทำในสิ่งที่เป็นธุระเป็นหน้าที่ของตนเองไม่จัดการงานนอกสักไม่คิดไม่ทำในสิ่งที่ธุระไม่ใช่ วันดีคืนดีก็มาบอกครับว่าการเลือกตั้งนั้น สามารถเลื่อนออกไปได้ พรรคเพื่อไทยและนักวิชาการและฝ่ายกฎหมายพยายามร้องถามไปทุกภาคส่วนว่า จะใช้กฎหมายไหนมาเลื่อนจะใช้รัฐธรรมนูญมาตราใดมาเลื่อน แล้วท่านก็ยังยกตัวอย่างนะครับว่าขนาดกรณีของการเกิดภัยพิบัติเนี่ยยังสามารถเลื่อนการเลือกตั้งได้เลยซึ่งวิธีคิดก็ผิดแล้วนะครับเพราะการเกิดภัยพิบัติกับสถานการณ์การเมืองในขณะนี้มันคนละเรื่องหรือตั้งข้อสังเกตว่าท่านอาจจะไปติดตามการถ่ายทอดการปราศัยของเวทีกปปส.เลยไปรู้มาว่าคนพวกนั้นเนี่ยจะปั่นป่วนการเลือกตั้งจะกระทำการ ความรุนแรงน้องๆกับการเกิดภัยพิบัติหรือไม่ กกต.นั้นควรจะต้องแสดงความเห็นให้น้อยครับ แล้วเตรียมการเลือกตั้งแล้วทำงานให้มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วกกต.ต้องจัดการเลือกตั้งภายในกรอบระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด หากท่านไม่ทำ หรือท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นั้นก็อาจจะถือว่าผิดกฎหมายในการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 57 งานของกกต.นั้นต้องไปคิดต้องไปวางแผนครับ ว่าจะทำยังไงให้คนออกมาเลือกตั้งมากๆจะทำยังไงที่จะป้องกันการทุจริตการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ไม่ใช่ไปห่วงว่าถ้ามวลมหาประชาชนของนายสุเทพมา ล้อมสถานที่รับสมัคร แล้วตำรวจจะยิงแก๊สน้ำตาไหม ไม่ใช่ไปห่วงว่าถ้ามีการฉีกบัตรเลือกตั้งจำนวนมากๆตำรวจจะจับไหวไหมสถานที่จับกุมคุมขังจะพอหรือไม่ ซึ่ง ก็เรียนว่าเราน้อมรับความห่วงใยแต่ถ้าเกิดเรามองโลกในแง่ร้ายเนี่ยนะครับมันคงไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้ วันนี้ต้องเรียนแล้วครับที่ท่านบอกว่าประชาชน ไม่พร้อมสำหรับการเลือกตั้งผมตั้งคำถาม ไปยังอาจารย์สมชัยนะครับว่าที่ท่านบอกว่าประชาชนไม่พร้อมการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนคนไหนครับประชาชนฝ่ายไหนที่ไม่พร้อมการเลือกตั้ง ประชาชนฝ่ายกปปส.หรือไม่ วันนี้อาจารย์สมชัยต้องระมัดระวังการแสดงความเห็นนะครับเพราะท่านไม่ใช่ทีเน็ตแล้วนะครับท่านเป็นถึง5เสือกกต.แล้วในอดีตเนี่ยท่านก็เคยสนับสนุนการบอยคอตการเลือกตั้ง2 เมษามาแล้ว ความจริงท่านก็เหมือนนักเรียนใหม่เพิ่งเปิดเทอมมาควรจะมีความฟิตมีความกระหายที่จะทำงาน แต่ท่านแสดงความเห็นที่เป็นอุปสรรคแบบนี้หลายคนก็ไม่สบายใจ ถ้าท่านต้องการพี่เลี้ยงต้องการความรู้คำแนะนำเพิ่มนั้นก็ขอแนะนำนะครับให้ไปสอบถามวิธีคิดหลักการทำงานกับรุ่นพี่กกต.อย่างรุ่นที่แล้วนี่ก็ได้ครับ เช่นคุณสดศรีนี่ก็บอกว่านายกรัฐมนตรีต้องรักษาการต่อไปต้องรักษากฎเกณฑ์อย่าลาออกจากการรักษาการนายกรัฐมนตรีต้องสู้ให้มากกว่านี้อย่าไปยอมมากเกินไป ก็ขอแนะนำให้อาจารย์สมชัยและกกต.ท่านอื่นๆนะครับลองหาเวลาว่างไปคุยกับอดีตกกต.หรือกกต.ชุดที่แล้วน่าจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานที่ดีขึ้นนะครับ ประเด็นสุดท้ายของผมครับ เป็นกรณีของกลุ่มนายทหารตำรวจนอกประจำการ นะครับเขามีตัวย่อ นะครับถ้าพยายามอ่านตัวย่อเนี่ยจะอ่านว่านกกบนกพบนะก็คือนกพป ช่วงนี้ตัวย่อจะมาเยอะนะครับซึ่งนกพปเนี่ยก็นำโดยพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์ อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานนกพป ซึ่งได้ออกมาแถลงจุดยืนต่อสถานการณ์บ้านเมือง และวัตถุประสงค์หลักก็คือการรวมตัวกันในการขับไล่รัฐบาล ผมถือว่าเป็นความปรารถนาดีต่อบ้านเมือง ของบรรดานายทหารที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว คือเห็นรายชื่อคนจะมาแถลงแล้วก็ดูคนขึ้นไปนั่งบนแถลงเนี่ย ต้องบอกครับว่าเดาทางได้ไม่ยาก แต่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สำหรับประชาชนคนไทยทั้งประเทศดียังไงครับดีว่ากลุ่มนายทหารตำรวจเหล่านี้ เกษียณอายุราชการหมดแล้วครับ ไม่ได้เป็นผู้นำเหล่าทัพในปัจจุบัน ถ้ายังอยู่ในอำนาจปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าสถานการณ์คงจะเลวร้ายไปกว่าที่เป็นอยู่นี้มาก กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเป็นทหารแก่ครับเหมือนคนที่หลับไป20 ปี แล้วก็เพิ่งตื่นขึ้นมา อาจจะคิดตามโลกเนี่ยไม่ทัน โลกหมุนไวครับสังคมไทยต้องก้าวให้ทัน ท่านเลยไม่ทราบนะครับว่าทหารตำรวจยุคนี้โดยเฉพาะทหารในยุคนี้เนี่ยเขาเป็นทหารประชาธิปไตยกันหมดแล้วจะทำอะไรแต่ละทีจะกำหนดท่าทีจุดยืนอะไรนั้นต้องเคารพหลักเกณฑ์กติกาที่เป็นสากลทั้งในประเทศต่างประเทศนานาอารยประเทศต้องรับได้ แต่ท่านทหารแก่เหล่านี้ไม่ใช่แก่ธรรมดานะครับแก่แช่แข็งด้วยครับ มาเนี่ยผิดที่ผิดเวลา ผิดที่คือท่านไม่ต้องมาแยกวงสร้างเวทีใหม่แล้วครับก็ไปร่วมด้วยช่วยกันกับกปปส.นั่นแหละครับ นี่คือผิดที่ผิดเวลาครับคือท่านมาช้าไป20 ปี ถ้าแสดงความเห็นเมื่อ20 ปีที่แล้วยังจะพอมีคนฟังบ้าง อย่างไรก็ตามนะครับก็ขอ น้อมรับในข้อสังเกตที่พอจะเป็นประโยชน์หากมีอยู่บ้าง แล้วก็ขอให้กำลังใจกับนายทหารตำรวจปัจจุบัน ที่ได้ทำงานยึดมั่นสนับสนุนรัฐบาลรักษาการเพื่อให้กระบวนการประชาธิปไตยเพื่อให้รัฐธรรมนูญนั้นยังคงอยู่บังคับใช้กับประเทศไทยจนกว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ 2557 ครับนี่ก็เป็น 4-5 ประเด็นที่ผมได้นำเรียนในวันนี้ครับท่านสื่อมวลชนที่เคารพมีท่านใดมีประเด็นคำถามไหมครับกราบเรียนเชิญครับ
โอ้ยพี่ ลองซ้อมวันพรุ่งนี้เหรอฮะ ตกลงย้ายสายได้ไหม
เรียนถามนิดนึงนะคะ
ครับ
ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มองดูแล้วเนี่ยจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของประชาชนหรือพรรคได้ใช่ไหมคะเท่าที่พูดมานะคะเท่าที่ดูแล้วค่ะ
คือ การเลือกตั้งเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งเป็นกระบวนการหนึ่งในระบอบประชาธิปไตย เราเห็นนักศึกษาพม่าที่พลัดบ้านพลัดเมืองมาเนี่ยก็มาชุมนุมหน้าสถานทูตพม่าในประเทศไทยเพื่อเรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง แต่เราไม่ได้ยืนยันนะครับว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นเครื่องมือที่ชะงัดที่สุดเป็นทั้งหมดของทางออกเป็นทั้งหมดของการแก้ไขปัญหาที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าการเลือกตั้งยังคงต้องมีอยู่และสามารถดำเนินการควบคู่ไปกับการปฏิรูปการเมืองหรือปฏิรูปประเทศได้ วันนี้ถ้าเราไม่มีการเลือกตั้ง เราไม่เอาเลือกตั้งเนี่ย เราจะเอาใครตั้งครับ วันนี้สังคมบางส่วน กำลังจะไปเอาระบบเทือกตั้งไม่เอาเลือกตั้ง คือหมายความว่า300คนสรรหากันมาตามกลุ่มสาขาวิชาชีพแต่ก็กำกับบริหารจัดการโดยกปปส.และอีก100คนเนี่ย ตั้งโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณและพวก เพราะฉะนั้นการที่เรานำไปสู่การเลือกตั้งนั้นอย่างน้อยก็เป็นเครื่องมือหนึ่ง ที่จะเปลี่ยนผ่านก้าวข้ามความขัดแย้ง และพรรคเพื่อไทยเองไม่ได้มีปัญหานะครับ ในหลายเวทีหลายพรรคหลายสถาบันหลายองค์กรที่จะออกมาเสนอทางเลือกแต่เราเห็นว่าควรจะดำเนินการควบคู่ไปกับการเลือกตั้ง เสนอทางเลือกทางออกหมายความว่าเช่นนะครับแต่ละพรรคการเมืองมาทำสัตยาบันร่วมกันมาทำ MOU บันทึกข้อตกลงว่าเอาละเลือกตั้งเที่ยวนี้จะไม่ให้มีการทุจริตไม่มีการซื้อเสียงขายเสียง แล้วถ้าเกิดดำเนินการจับได้ขึ้นมาเนี่ยต้องลงโทษอย่างรุนแรง แล้วเมื่อชนะการเลือกตั้งมาแล้วจะอยู่ในตำแหน่งบริหารราชการแผ่นดินปีครึ่งถึง2ปีหรือ2ปีครึ่ง เพื่อปฏิรูปประเทศแล้วก็กลับไปสู่การเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็เป็นข้อเสนอที่สามารถดำเนินการได้และพรรคเพื่อไทยนั้นก็ยินดีสนับสนุนรับฟังยินดี ไปร่วมในทุกเวทีที่จะมีการถกแถลงกัน แต่เราไม่เห็นด้วยครับที่จะฉีกรัฐธรรมนูญและไม่เห็นด้วยที่จะมีการยุติการบังคับใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะในช่วงที่มีพระราชกฤษฎีกา ยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งมีการกำหนดวันเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ขอเรียนครับว่าการเลือกตั้ง ต้องมีอยู่ต้องดำรงอยู่และเดินหน้าไป แต่การปฏิรูปประเทศปฏิรูปการเมืองนั้นสามารถดำเนินการควบคู่และคู่ขนานกันไปได้ครับ ครับขอบพระคุณครับ